สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงผ่านล้อนะคะ ก็พนักงาน เสียบมันตรงนี้นะ มีมาต่อยน้องเตย นะไอเดียนะ เสียบเงียบเงียบไปนะพี่น้อง มีเช็ดเหงื่อด้วยพี่น้อง เพิ่นร้อน ขากลับทีนี้ วันละสามร้อยนะพี่น้องนะ เริ่มทำงาน สิบโมงเช้านะ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ เร็วมาก สุดแล้ว รับจ้างได้แล้วจะไปซื้ออะไรนะ
ซื้อทุเรียน
มาทุเรียน
ครับ
มาทุเรศนะมารู้ว่า
ทุเรียน
ทุเรียนเอาไปกินกับข้าววะ
ครับ
ได้กี่ร้อยนะวันนี้
ได้สามร้อย
อืมตัดสินใจมารับจ้างลุงนี้เพื่อที่จะไปซื้อทุเรียนนะพี่น้องนะ ลูกละเท่าไหร่นะ
ลูกละสองร้อย
มันมีบ่ลูกละสองร้อยนะวะ
ลูกลูกละร้อยแปดสิบก็มี
ร้อยแปดสิบก็มีไปดูมาแล้ววะ
ครับ
อืมเย็นนี้กินทุเรียนแน่นอน
ครับ กินกับข้าว
โอ้ กินกับข้าวแล้วแรงเลยนะ
ครับ
อ่ะไปไปไปเร่งให้มันเสร็จ นี่น้องมาต่อยนะคะ เสื้อสี ฟ้าแขนสีดำนะ ไอเดียกับลุงเตยก็อยู่ทางด้านโน้นไอเดียก็ใส่เสื้อสีฟ้านะ ส่วนพ่อมาต่อยก็ไถ ไร่นะให้ลุงนี้นะ ตรงนี้นะแต่ก่อนก็จะเป็นป่าหญ้าคานะ ก็เราก็มาไถใหม่นะพี่น้อง ดันใหม่เนาะมันหญ้าเยอะต้นไม้เล็กไม้น้อยนะ พื้นที่ตรงนี้ก็เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เขาก็วัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นพื้นที่ของเราเนาะสามารถทำกินได้นะคะ แต่ ทุกวันนี้นะ มัน ยังไงอะเราเป็นผู้หญิงนะเราไม่สามารถที่จะมาไร่มาสวนคนเดียวได้เนาะเพราะว่าทุกวันนี้นะพวก ยาเสพตรงเสพติดมันเยอะนะคนคลั่งเยอะนะ แล้วก็คนที่เสพยาแล้วหลอนอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะเราก็เลยไม่สามารถที่จะ ไปไร่ไปสวนคนเดียวได้นะ ก็อาศัยนะคะลุงนี้ลุงเตยแล้วก็พ่อมาต่อยแล้วก็ไอเดียนะมาเป็นเพื่อน ถ้าไม่มีเพื่อนมาก็ไม่สามารถที่จะมาได้เพราะว่าไร่ของเรานะจะอยู่ไกลเพื่อนมากนะอันตรายรอบด้านนะ เพราะว่ามันเป็น ทางที่เขาผ่านไปหาอยู่หากินนะขึ้นเขานะพี่น้อง ก็น่ากลัวอยู่พอสมควรนะกลางคืนนี่จะ ไม่สามารถที่จะมากรีดยาง คนเดียวได้เลยนะ ไม่ว่าพื้นที่ตรงไหนนะเพราะว่าของเราจะอยู่ไกลเพื่อนนะจะอยู่บนภูเขาทุกพื้นทุกทุกผืนนะทุกไร่ทุกสวนนะ แต่อยู่ที่บ้านก็จะไม่กลัวนะคะกลัวตอนออกไปข้างนอก ออกมา ออกมากรีดยางนะมาไร่มันสำปะหลังนี่จะมาคนเดียวไม่ได้เลยนะ ก็อันตรายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกวันนี้นะ มัน ยาบ้าระบาดนะ ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะ เราก็ต้องกลัวไว้ก่อนนะพี่น้องป้องกันตัวเราเองนะ ก็ ป้องกันวิธีการป้องกันตัวเราเองก็เราก็ไปไร่ไปสวนนะก็จะไปกับพ่อมาต่อยนะ พ่อมาต่อยก็จะเป็น นะเป็น ทุกสิ่งอย่างนะ ป้องกันภัยนะพี่น้อง เราก็ทำงานเล็กๆน้อยๆเขาชวนไปไหนเราก็ไปเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน บ้านเราหลังคาก็จะสีขาวๆน่าจะอยู่แถวนี้นะนี่แถวนี้แหละ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ